นี่ครับแม่หง สายเลือดไม่ชัดเจนนะครับเพราะเป็นวัว ที่ผมซื้อมาอีกทีหนึ่ง นี่ครับแม่หง ความหนาไม่ต้องห่วงครับสีก็จะเป็นกะหน่อย ก็ไม่แดงมากครับออกจะ ก็ไม่ถือว่านวลก็ยังแดงอยู่ ครับเป็น สีไม่ไม่แดงเหมือนสีบามันไม่แดงเหมือนแม่สาลี จะออกแบบ แดงเหลืองๆครับแต่ก็ เท่าที่ดูก็ไม่ไม่เหลืองมาก หน้าตาหัวหู เนื้อหนังผมว่าโอเคนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผสมแชมเปี้ยนอีสานไป ผ่านรอบ สี่เดือน สี่เดือนครับ สี่เดือนแล้วครบสี่เดือนแล้วครับ ครับแม่หงเชื่องครับตัวนี้เชื่อง หง ตัวนี้ค่อนข้างเชื่อง เชื่องครับตัวนี้ นี่ครับ เชื่องมาก เชื่องเลยครับตัวนี้ ก็ เป็น แม่หลักครับเป็นแม่ของเจ้าเพิ่มทรัพย์ตัวนู้น ตัวผู้ตัวนู้นครับเป็นแม่ของเพิ่มทรัพย์ ลูกอีกตัวหนึ่งของเขาเสียไม่ได้เลี้ยงนะครับเป็นลูกของ ไอ้ ดวงตะวัน ออกแม่หนึ่งเดือนเสียไม่ได้เลี้ยงเป็นตัวผู้ แม่นี้ให้ลูกตัวผู้สองตัวแล้วครับ เดี๋ยวค่อยดูตัวต่อไปครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย อันนี้คือแม่หงแม่หลัก อีกตัวหนึ่งของคอก ตัวตัวที่คลอดออกมาแล้วก็เสียดีมากครับสีสีสวยมาก แต่เป็นตัวผู้สีนี่ สีแดงหูสวย หูสวยครับ นะครับสำหรับแม่แม่หง วัวที่คอกผมจะเน้นปล่อยเลี้ยงนะครับ อาหารก็ สามสี่วันกินทีกินไม่เยอะ จะเป็นพวกลำแล้วก็ อาหารเม็ดนิดหน่อยครับ แต่นานๆที เพราะว่า ช่วงนี้ก็ตามราคาครับราคา ตลาดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ เราจะเน้นหญ้าเป็นหลัก อาหารแล้วก็ มีให้บ้างแต่ว่าไม่ได้เน้นเป็นหลักครับ นี่คือแม่หง หงลูก หง หงมานี่แล้ว ไม่สนใจหงลูก หง นี่แม่หง เชื่องครับตัวนี้เชื่อง จับได้ นี่ผม เพิ่งกลับมาจากทำงาน สี่ห้าเดือนเจอกันหนึ่งครั้งครับ ยังให้จับอยู่ ยังน่ารักเหมือนเดิมครับแม่หง อ่ะโอเคครับ เยี่ยมมาก ยังน่ารักเหมือนเดิมครับแม่ แม่หงสำหรับแม่หง แม่ของเพิ่มทรัพย์ สวยครับ น่าเลี้ยงครับตัวนี้ ขอบคุณครับ